สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเล่น map Restaurant Tycoon สาม เราจะไปเปิดร้านอาหารกัน สร้าง save ใหม่ฟรี ปึ๊บ อ๋อ เลือกได้นะฮะ อู้ เอาร้านแบบไหนดี นี่ผมเอาอันนี้ละกัน กระท่อมชายหาด ปึ๊บ อาหารไทย เอ้ย เดี๋ยว เลือกให้เลยเหรอ โอ้ มี โอ้โห หลายสัญชาติ หรือเอาอาหารอะไรดีอ่ะ เอาอาหารญี่ปุ่นดีกว่า ปึ๊บ เออ อาหารญี่ปุ่น ปึ๊บ ไป รางวัลประจำวัน อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่ไงลูกค้ามา ฉันต้องการโต๊ะสำหรับสองที่ สองที่ก็นี่ไง นั่งเลยครับ เอ่อ เลือกโต๊ะให้ลูกค้า ปึ๊บ อ่า ลูกค้ารับอะไรดีครับ เฮ้ย ลูกค้ามาอีกแล้ว ฉันต้องการ โอ้โห ทำไมนี้มันบังเนี่ย แต่ว่านี่ไง เอาราเมง ฉันหวังว่าราเมงจะอร่อย ฉันอยากลองกินราเมงอ่ะ ไม่มีแต่กินราเมงวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ลูกค้า เอ่อ ทำออเดอร์ ปึ๊บ ไปที่ห้องครัว หั่น คลิกย้ำๆ อ๋อ โอเค อ๋อ เราต้องมาทำด้วย อันนี้ต้องรอ เสร็จแล้วครับ ปึ๊บ เอ่อ การทำราเมงนี่ทำยังไง อ่า เสร็จปึ๊บ เออ ได้แล้ว ราเมงครับ เอาไปเลยครับ นี่ โห แล้วทำทีละคน ใจเย็นนะครับ ลูกค้า ผมแบบว่าเพิ่งเปิดร้านอ่ะ หั่นครับ ปึ๊บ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  เสร็จแล้วครับ ทานให้อร่อยครับ อ่า เฮ้ย ทำไมคุณมายืนตรงนี้นี่ คุณเป็นเชฟ เข้าไป คุย คุยไม่ได้วะ สงสัยเราทำกับข้าวค้างไว้ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน ราเมง เอาเฮ้ย ทำไมราเมงผมทำ ลูกค้าครับ เอ้ย เอาไปทิ้งได้ปะเนี่ย ยกเลิกนี่ไง ทำไมได้ปะ เออขอโทษนะครับ ลูกค้า ผมต้มนานไปหน่อย เราต้องแบบมาดูครัวด้วยว่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ เฮ้ย เก็บจานครับ เก็บจานแล้ว เย่ ตัง ยี่สิบสอง ดอล เดี๋ยวคนนี้ลุ้นนี่นี่ดำเนี่ย ผมต้องจ้างนี่ไงพนักงานน่ะ สองร้อยห้าสิบ เชฟ ฉันเอาราเมงเหมือนเดิม อ้าว เคยมาแล้วเหรอเนี่ย ฮึบ อ้าว ก็ยี่สิบสองดอล ถึงแม้เราจะทำให้มันดำ รับของรางวัล เย่ มีตังค์แล้ว พนักงานมา เอาเชฟ ปึ๊บ อ่า เชฟ โอ้ มีเลเวลหนึ่งด้วยว่ะ เชฟทำให้หน่อยครับ ต่อไปต้องจ้างพนักงานเสิร์ฟ ก็คือคนนี้แหละเกรซ เนี่ย ส่วนคนนี้ล่ะเชฟลุยจิ ร้านอาหารเปิดใหม่ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ ได้เวลาทำงานแล้วลูกค้ารอ อ้าว ร้านผม ศูนย์จุดหก ดาวอะ แป๊บหนึ่งเที่ยวเล่นได้ปะ เฮ้ยเนี่ยมันมีหมู่บ้านใกล้ๆกับร้านเรา สวัสดีครับ อีเกีย เฟอร์นิเจอร์ เอ่อ ไว้ก่อนละกัน ก็คือว่าเราสามารถที่จะสร้างโต๊ะเพิ่ม รองรับลูกค้าได้มากขึ้นไง เมนู อ๋อ นี่ไงเมนู โอ้โห เรามีอันเดียว บูธราคาเป็นสิบห้า <laughs> บูธดีไหม โอ้ ต้องมีวัตถุดิบด้วย โอ้โห แล้วผมจะเพิ่มเมนูยังไงเนี่ย ลูกค้าผมไม่เบื่อตายหรอ กินเมนูเดียว ใจเย็นนะครับ ลูกค้าก็อดทนกินไปก่อน เฮ้ย เลือกรางวัล โอ้ อาหารเรียกน้ำย่อยว่ะเอ้ยซูชิดิ ไม่ใช่อันนี้มันเรียกว่าโลซูอ้าวเขาเรียกว่าซูชิอ่ะแต่ว่ามันราคาถูกนะมันหก ถ้าเราเอามาแล้วลูกค้าสั่งมันก็ มันก็ถูกอ่ะไม่รู้เอาเป็นว่าเราเล่นอันนี้ไงเราเป็นแบบจำลองการเป็นเจ้าของร้านไงมันก็ต้องมีหลายเมนูแหละเราจะแบบขายแต่เมนูแพงๆก็ไม่ได้ เก็บเงินจากลูกค้าเพิ่มถือว่ามีหลายฟังก์ชันอยู่นะแบบนั้นอุ้ย level up ด้วย level up unlock การเสิร์ฟอาหารโอ้โหมีเลเวลอีกแก อ๋อการเสิร์ฟก็จะมีโอกาสได้ค่าทิป นี่มัน map อะไรมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมาเปิดร้านอาหารง่ายๆสินะ เราจะต้องเป็นร้านแบบว่าระดับมิชลินให้ได้เลย โอเคครับตอนนี้ผมได้พนักงานเสิร์ฟ ปึ๊บ แล้วมีพนักงานเก็บตังค์ปะอันนี้ก็เชฟอีกแล้วอ่ะ บาริสต้าหรือว่านี้มันเก็บตังค์ให้ปะเดี๋ยวรอดู อ๋อมีคนสั่งซูชิแล้วอ่าเราก็ช่วยทำก่อนก็ได้ปึ๊บไหนอยากทำซูชิเป็นไง ปึ๊บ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 หั่นโอ้ยเดี๋ยวหั่นอะโวคาโดในรูปกับของจริงนี่คุณแตกต่างกันมากนะพนักงานเราก็เดินชิลเหลือเกินโอเคมันไม่เก็บตังค์ให้เหรอ เราสามารถไปเดินเล่นได้แล้วมีหลายอันมีฟาร์ม อ๋อมีฟาร์มที่เราต้องทำเพื่อที่จะอัปเกรดไอ้นี่ปะ อัปเกรดมันอาหารอะอัปเกรดราคา เออสิบห้านาทีโหมีปลูกเป็นชั่วโมงด้วยเหรอ คุณถูกเพิ่มเป็นพนักงานในร้านของอันนี้อ้าวเดี๋ยวใครมาเพิ่มเราเป็นพนักงานคืออะไรวะ ลานชุมชนที่ให้เดินเล่นนะครับ วันที่สองอ้าวมีวันด้วยเหรอ ทำไมต้องมีวันนะโอ้ร้านเกาหลีปะเนี่ยร้านอาหารเกาหลีเหรอ เอ๊บคุณไม่เก็บตังค์ครับ เฮ้ย เก็บได้เอ้าแต่เหมือนตังค์ไม่เพิ่มปะ อ๋อเหมือนว่าเราต้องทำเองด้วยหรือเปล่านี่ไงทำอาหารห้าจานตรงเนี้ยแบบว่าพนักงานทำแล้วมันไม่ขึ้น เราก็จะนี่โหลทิป เปิ๊บเป็นไง มาวางไว้ตรงนี้เปิ๊บ เราเดี๋ยวลองสร้างอันนี้ดีกว่าสร้างโต๊ะแล้วก็เอาเก้าอี้มาเราเอาราคาถูกไปก่อน จากนั้นลูกค้าจะมานั่งได้ปะอ๋อนี่ไงมีลูกค้าเพิ่มแล้วมานี่ ปึ๊บโอเคนี่เดินแบบเดินอ้อมเลยนะ ไม่ใช่แบบเดินทะลุมีคนให้ทิปสี่บาท สี่ดอล วันที่สามแล้วโอ้โห ศูนย์จุดเจ็ด ดาวยังไม่ถึงหนึ่งดาวเลย การจะเป็นร้านอาหารมิชลินนั้นช่างหนทางอีกยาวไกล อร่อยไหมครับลูกค้า เหงาเหงาตอนนี้ตอนนี้เหงาแล้วคุยกับ เอ็น พี ซี อ๋อนี่ไงเราเก็บจานไปแล้วแต่ว่าเขายังสั่งต่อมันก็เลยจะได้เงินเยอะ ทำไมทิปมันหกดอลยาวแล้วน่ะหรือเราต้องไปตั้งขวดตรงแบบประตู ตั้งตรงนี้ได้ปะเผื่อลูกค้าเดินออกเราจะได้จ่ายให้เราโอ้โหคุณมีตะเกียบครับแต่ว่าคุณใช้ช้อน ตักเอา ปึ๊บนี้ห้าสิบหกดอลเพิ่มเลยครับเพิ่มเก้าอี้รับรางวัลอ๋อเลือกมาแล้วอาหารนุ้ยของหวานน่าสนใจนะของหวานนี่ว่า ร้านเรายังไม่มีของหวานเป็นโมจิ วันที่สี่เดี๋ยวผมลองไปดูวันนี้ก่อนดิ ฟาร์มเนี่ย อ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้ทำร้าย เอ้า อะไรอ่ะ มันไม่ผมเก็บ คุณต้องซื้อตู้เย็นก่อน เอ้า ตู้เย็น ตู้เย็นคือไหน เครื่องใช้ไฟฟ้า อเมนี ห้องครัว ตู้เย็นอันไหนวะ รับรางวัล ปึ๊บ อาหารเอาเอาจานหลักไปเลย ไก่เทอริยากิ โอเคเรามาอัปเกรดดีกว่า อัปเกรด guest แล้วกันเราจะได้เสิร์ฟได้ดีขึ้น บวกสามสิบ walk speed อ่า แล้วถ้าเชฟล่ะ หั่นอาหารเร็วขึ้น เอานี่แหละ walk speed ปึ๊บ อัปเกรดต่อไปถาดเสิร์ฟอาหาร นี่ไงถาดเสิร์ฟอาหาร เราสามารถที่จะถือได้สามจาน แต่ว่าไอ้พวกพนักงานเนี่ยต้องอัพถึงเลเวลสามก่อน แล้วถ้าเราอัพเลเวลสามแต่ว่าเราไม่ซื้อถาดเสิร์ฟอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย แล้วนี่ล่ะเครื่องดื่ม เออว่ะร้านเรายังไม่มีเครื่องดื่มเลย เดี๋ยวผมจะอัพเครื่องดื่มก่อนแล้วกัน ตอนนี้แบบลูกค้าน่าจะคอแห้งกันไปหลายคนละ เครื่องดื่มครับปึ๊บ เครื่องดื่มต้องสร้างโอ้ยต้องสร้างเองอีกเหรอผมว่าเราน่าจะคิดผิดที่ซื้อมาเนี่ย เพราะมันจะต้องซื้อเครื่องทำน้ำอีกอะแต่ว่าเราก็ปลดล็อกมาแล้วเดี๋ยวรอตังก่อนร้อยห้าสิบ ปึ๊บโอเคได้แล้ว มา แล้วผมควรตั้งตรงไหนอะตั้งตรงนี้ได้ปะ ร้านเรายิ่งเป็นแบบมินิมอลอยู่ เฮ้ย เปิด คืออะไรน้ำปึ๊บอ๋อเพิ่มลงในเมนูเอาน้ำมันฟรีใช่ปะน้ำมันฟรีเหรอผมต้องซื้อโคลาใช่ไหมเนี่ยทำไมการเปิดร้านอาหารมันยากเย็นอย่างนี้ มันใช้เงินเยอะครับ การจะเปิดร้านอาหารเนี่ยเราต้องซื้อนู่นซื้อนี่ เฮ้ยโอ้เชฟอ๋อเชฟเอามาทำน้ำตรงนี้เหรองั้นเราควรจะ ย้ายไปดีกว่าเชฟทำน้ำไกลเกิน ปึ๊บมันจะไม่บังที่แบบ หั่นอะไรใช่ไหมอ๋อนี่ไงเราสามารถหั่นแล้วก็หั่นตรงน้ำเลย ดีดีเป็นการประหยัดพื้นที่ โอเคโคล่ามาอ้าวเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งบาริสต้า อ๋อคือต้องซื้อนี่เหรออ๋อ บาริสต้าโอ้โห ซื้อพนักงานอีก ใช้แต่ตังค์เนี่ยตอนนี้ ไหนบาริสต้าเอ้า มาซิบาริสต้าอ่าโอเคซื้อปึ๊บ เพิ่มลงเมนู อาหารต่อไป นี่ไงซูชิแบบนี้ดีป่ะปึ๊บ นิกิริซูชิ ต่อไปนี้เราควรทำอะไรดีนะอัพอะไรดี อัพครัวอะไรดีปะ สามารถสร้างครัวอุตสาหกรรมได้ซึ่งช่วยให้ทำอาหารได้เร็วขึ้นและเพิ่มเรตติ้งของอาหารได้ดีขึ้น นี่แหละอัพครัวเลย อัปเกรดห้องครัว เร็วกว่าโอ้ยต้องซื้อเลย ผมมีเงินไม่พอครับ นึกว่าอัปเกรดแล้วมันจะอัปเกรดให้เลย ผมโดนเกรียน ผมโดนเกรียน ไปแบบว่าไปซื้อโต๊ะเก้าอี้ดีกว่า ซื้อโต๊ะเก้าอี้มาวางแบบให้เต็มร้านเลยเนี่ยอ่าอาหารจานหลักไปเลยปึ๊บอูด้ง เฮ้ย ลูกค้า วี ไอ พี เชิญนั่งนี่ครับอิโรชิมาเซ ลูกค้า วี ไอ พี แต่ว่านั่งข้างนอกนะครับ วี ไอ พี แบบใด วิ วี ไอ พี เฮ้ยให้เท่าไหร่ทำไมมีตรงนี้คืออะไรปึ๊บนี่โอ้ให้ได้อีก อาหารต่อไป อาหารจานหลักเหรอเนี่ย ยากิโทริ วันที่เก้าแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจ้างเชฟเพิ่มดีกว่า เชฟซาร่าปึ๊บ ครัวเราก็ตอนนี้เต็มแล้วล่ะ ตอนนี้ผมจะมาเน้นทางด้านเสิร์ฟ อาหารต่อไปวิเอานี้ดีกว่า เทมปุระ เย่ มีลูกค้าวันเกิดเข้ามาร้านของคุณ สวัสดีครับ วันเกิดเหรอ Happy Birthday แต่ร้านเราไม่มีเค้กนะสิ อาหารต่อไป เอาจานหลักไปเลย ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอด ซื้อโต๊ะต่อ เบียดเบียดกันไปก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อยขยายร้าน ฉันเอาเค้กวันเกิดเอ้ย มีด้วยเหรอ ร้านผมมีเค้กตอนไหน อาหารต่อไป เอ่อเอาเป็นอะไร เอาของหวานนะ ดังโง่ สักครู่นะครับลูกค้า คนมันเยอะซะเหลือเกิน อาหารต่อไป อาหารจานหลัก อุ้ยข้าวผัดปะเนี่ย ข้าวผัดจริงด้วย รับรางวัลต่อ โอ้โห ไปอย่างรวดเร็วครับ อาหารจานหลัก เต้าหู้มาโฝ วันที่สิบแล้ว ตอนนี้เราเป็นร้านอาหารหนึ่งดาว โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อเอออันนี้นี่ เตาอบอุตสาหกรรมปึ๊บ จากนั้นคือ เดี๋ยวผมลองทำออเดอร์ดิ อ้าวไม่ใช่ ผมไม่ได้จะเอาโคล่า ต้ม อ้าวทำไมไม่เอามาตรงนี้ แล้วในคลังเรามีอันนี้ ตู้กดน้ำมันใหญ่ เปิดวางตรงเนี้ย เปิด อ้าวมันก็ไม่ต่างกันเลยนี่หว่า ตอนนี้สงสัยเตาเนี่ย เร็วกว่า หรือว่าเราต้องเอาอันเก่าออก อ่าสมมติอันนี้เอาออกไป เก็บ เฮ้ยนั่นไงใช้แล้วใช้แล้วโอเค มันจะทำเร็วขึ้น อาหารต่อไปเอาอะไรดี อันนี้ดีกว่า ทอดมันปลาเดี๋ยว ใช่อาหารญี่ปุ่นใช่ไหม ตอนนี้เมนูเราก็โอ้โหมีเยอะละ เดี๋ยวต่อไปเราเอานี้เลยปะล่ะ ต่อเติมร้านฝั่งซ้ายเนี่ย แบบว่าขยายร้านให้มันกว้าง จะได้แบบลงเก้าอี้เพิ่ม แป๊บนึงครับลูกค้าตอนนี้แบบโอ้โห ออเดอร์เยอะ ตอนนี้การทำอาหารน่าจะไม่มีปัญหาเรามีสองเชฟ แล้วเราก็มีเอ่อไอครัวใหม่ วันที่สิบสองแล้วเอบเก็บตังค์ครับ แล้วก็นี่ ได้เวลาละ ต่อเติมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ ฝั่งซ้ายก่อนปึ๊บ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ ต่อเติมปกติอ้าว โอ้ห้องครัว เออ ห้องครัวเหรอ เฮ้ย แต่ว่านี้เนี่ยมันมีเก้าอี้มาให้อ่ะ โซนกลางแจ้งเฮ้ย อันนี้น่าสนใจดีปะ พื้นที่เปล่าเลยโอ้ไม่เอา ผมว่าปกติก็ดีนะได้เก้าอี้ ไม่เอานี่ดีกว่า โซนกลางแจ้ง นี่ไปเลยครับ ว้าว โอเค แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมอาจจะเน้นพนักงานมากขึ้น เดี๋ยวเราจะจ้างมาแล้วก็แบบอัปเกรดด้วย เพราะว่าเราต้องมีเอ่อมีพนักงานเพื่อรองรับลูกค้า มาเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเกตนะครับ ถาดเสิร์ฟจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อถาดเสิร์ฟตรงเนี้ย รอดูเกตนะครับ เขาจะหยิบอาหารไปกี่อัน ปึ๊บนี่โอ้เราไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นี่หว่า ส่วนเรานั้นไม่ต้องใช้ถาดครับ เราแบบว่ารวดเร็วอยู่ละ โดดเข้าโดดออก โดดเป็นจิงโจ้เลยตอนนี้ อาหารต่อไปวิเอานี้ดีกว่า บิบิมบับ มาจ้างอีกคนครับ เสิร์ฟมา เสิร์ฟแล้วก็ไป มันจะเดินเร็วปุ๊บ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้โต๊ะก็โล่งเยอะนะ แสดงว่าต้องอัปเกรดนี้เนี่ย โฆษณา โฆษณาเพื่อเพิ่มอัตราการเกิดลูกค้า โอ้ไปโฆษณาตรงนู้น เฮ้ยเนี่ยเหรอ <laughs> เยี่ยมชมได้แล้ววันนี้ โอ้โห แล้วคุณเอาหน้าผมขึ้นมา ไม่เอาร้านอาหาร อาหารต่อไป อาหารจานหลัก อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวนะมันเป็นเหมือนเห็นเป็นธงจีนป่ะเมื่อกี้ หมูเปรี้ยวหวานเนี่ยมันไม่ใช่เจแปนเล่า นี่ไงนี่มันจีนเนี่ย หมูเปรี้ยวหวานนะเดี๋ยวผมจะลองโต๊ะผู้จัดการนะ โต๊ะผู้จัดการแล้วก็ต้องสร้างอะนะ แล้วผมวางไว้ข้างนอกอะ เฮ้ย โหยังมีจ้างผู้จัดการอีก ลูกค้าวันเกิดดูความสามารถ ยังไงวะเนี่ย ลูกค้าที่พบเจอ สร้างแฟรนไชส์ว่ะเริ่ม ต้องการอัปเกรดแฟรนไชส์อัปเกรด <laughs> นี่เหรอ อะไรวะเนี่ย อ๋อนี้มันดูนี่ไงมันดูสถิติปะเนี่ย อันนี้มันก็แค่ลูกค้าที่พบเจอ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> มันเสียตังค์ฟรี ผมโดนเกรียน ผมโดนเกรียน โอเค ถึงเวลาจ้างเชฟอีกคนปึ๊บคนที่สามเราจ้างพนักงานเสิร์ฟมาอีกดีกว่า ปึ๊บ ต่อเติมร้านฝั่งขวาปึ๊บ เราเอาเหมือนเดิมปะหรือว่าห้องครัว ห้องครัวก็จริงๆเชฟมันก็ทำรวมๆกันได้นะ นี่ไงเราก็เอาเหมือนเดิมครับกลางแจ้ง มันจะแถมเก้าอี้มาด้วยเนี่ย ถือว่าคุ้ม เราไม่ต้องมีหลังคาครับ เราเป็นแบบสไตล์อะไรแบบคาเฟ่ไงคาเฟ่กลางแจ้ง แล้วผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ร้านผมต้องเป็นมิชลินให้ได้เลย